จังหวัดมุกดาหารเป็นอีกจังหวัดหนึ่งที่โชคดี สมใจที่รอคอยมานาน กว่าครึ่งศตวรรษ จังหวัดมุกดาหารเป็นอีกจังหวัดหนึ่งที่โชคดี ซึ่งอยู่ในเส้นทางโครงการก่อสร้างทางรถไฟทางคู่สายใหม่ สายบ้านไผ่ มหาสารคาม ร้อยเอ็ด มุกดาหาร นครพนม และเป็นอีกจังหวัดหนึ่งใน 6 จังหวัด คือจังหวัดขอนแก่น มหาสารคาม ร้อยเอ็ด ยโสธร มุกดาหาร และนครพนม จังหวัดมุกดาหารมีสถานีและป้ายหยุดรถไฟดังต่อไปนี้ครับ สถานีรถไฟนิคมคำสร้อย ป้ายหยุดรถไฟบ้านโป่งแดง สถานีรถไฟมุกดาหาร ป้ายหยุดรถไฟบ้านดานคำ สถานีรถไฟมิตรภาพ2 สถานีรถไฟว่านใหญ่ สำหรับรูปแบบสถานีก็ได้มีการออกแบบใหม่ โดยคงเอกลักษณ์แบบอีสานในท้องถิ่นนั้น ประสานความทันสมัย แบ่งเป็น 4 แบบ แบบสถานีรถไฟขนาดใหญ่ สถานีรถไฟแบบขนาดกลาง สถานีรถไฟแบบขนาดเล็ก และป้ายหยุดรถไฟ สำหรับสถานีมุกดาหาร เป็นสถานีขนาดใหญ่ ส่วนสถานีขนาดกลางไม่มีใน จังหวัดมุกดาหารนะครับ และสถานีขนาดเล็ก มี 3 สถานีครับ คือสถานีนิคมคำสร้อย สถานีสะพานมิตรภาพ 2 และ 3 สถานีว่านใหญ่
สวัสดีครับ วันนี้ผมพาท่านมาชม จุดหนึ่งคือจุดที่จะสร้างสถานีรถไฟ เป็นสถานีรถไฟสะพานมิตรภาพ2นะครับ คือนี่คือสะพานมิตรภาพ2ฝั่งนู้นเป็นฝั่งลาวครับ นี่ที่ท่านเห็นคือแม่น้ำโขง ฝั่งนี้เป็นฝั่งไทยเราที่ผมยืนอยู่นะครับ
และสำหรับสถานีรถไฟมิตรภาพ 2 ก็จะมีการก่อสร้างลานเก็บกองสินค้า หรือย่าน CY ขนาด 16,000 ตารางเมตร ระหว่างรอการก่อสร้างเสร็จ และมีโรคระบาดจึงใช้รถยนต์
ทุกก็บรรทุกไปของไปส่ง ได้เฉพาะรถบรรทุกของ ไปส่งฝั่งลาวนะครับ ก็เป็นหมูเป็นวัวเป็นควายมีเห็นแล้ว นะครับอาจจะเป็นของแบบมาม่าอะไรต่างๆเป็นรถคอนเทนเนอร์ไป นะครับ คนห้ามไปยุ่ง ชาวบ้านชาวช่องก็ห้ามไปห้ามมาเลยตอนนี้โควิด -19 ระบาด ทำให้ ต้อง งดการเดินทางไปมาหาสู่กัน
และป้ายอยู่รถไฟ2แห่งคือ 1. ป้ายอยู่รถไฟบ้านโป่งแดง 2. ป้ายอยู่รถไฟบ้านดานคำ
ครับ คลิปนี้ขอจบแค่นี้ก่อนครับ อย่าลืมติดตามคลิปต่อไปนะครับ ว่ารถไฟจะผ่านที่ไหนบ้างนะครับในจังหวัดนครพนม แล้วเจอกันครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องช.ป๊อกด้วยนะคะ บ๊ายบาย